ต่อจาก อี พี ที่แล้วที่เรามาจบกันที่โรงปลูกต้นไม้แห่งนี้นะคะ เราออกไปข้างนอกดูกันดีกว่าว่าโรงปลูกต้นไม้แห่งนี้นี่มันจะมีอะไรบ้าง อันนี้เหมือนยังจะออกไม่ได้เฮ้ย คือเราเพิ่งรู้ว่ามันวิ่งได้ จนจะจบเกมอยู่แล้วอะโอเค ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูในโรงไม้อันนี้ดีกว่า อันนี้คือครีมตัดลวด อันนี้เปิดไม่ได้นะคะ คิดว่าครีมที่เราเก็บมาอันนี้น่าจะเอาไปใช้ตัดโซ่ของประตูด้านหลังของโรงไม้อันนู้นนะ คือโอเคมากเลยอะที่มันสามารถวิ่งได้แล้ว โอเค มีสัตว์ป่าด้วยอะน่าจะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากเลย เดินไปเรื่อยๆตามทาง มีสะพานด้วย ว้าว วันนั้นนี่จะเป็นบึงน้ำใหญ่ๆ กับตรงนั้นคืออะไรอ่ะ ชิงช้า กับเสื่อ บ้านเราเรียกเสื่อไง ไว้สำหรับปิกนิกกับโน้ต เป็นบันทึกของใครก็ไม่รู้นะคะ เป็นกระดาษแผ่นเดียว น่าจะถูกฉีกออกมาจากหนังสือ เมื่อกี้เห็นจุดๆที่เรือคิดว่าน่าจะขึ้นเรือได้ ไง I should still do something here. ฉันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หาพายเหรอ หาไม้พายไหม ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะอ๋อนี่ไง เราเจอแล้ว โอเค ไปขึ้นเรือกัน หุย ตกใจกับเสียงนิดหน่อย อาจจะไม่ใช่บึงแล้วนะ อาจจะเป็นทะเล เพราะมันกว้างมากๆ จะพาเราไปไหนกันนะ กลับมาที่ ที่ไหนสักที่ที่มีแต่หินสีขาวอีกแล้ว เมื่อกี้ตอนที่เราไปมาเจอที่เนี่ยครั้งแรกก็คือเขาย้อนกลับไปว่าเราเนี่ยไปอยู่ห้องนั้นห้องนี้มา ครั้งนี้ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะย้อนกลับไป ให้เราเห็นในสิ่งที่เราเคยเจอมาเหมือนเดิม
Therapy increasing the intelligence among children.
อุ้ย
Intelligence among children.
คราวนี้มาแต่เสียงนะ เจอกระดาษอีกแล้ว Teddy's third birthday was great. โอเค ช่างมัน ขี้เกียจอ่าน ไปดูกันต่อดีกว่า อันนี้คืออะไรอะสวยจัง อ๋อ มันคือที่ที่เราเจอมาเมื่อกี้ก่อนที่เราจะข้ามเรือ นั่งเรือข้ามฟากมานะ
Happy, just for a while, to fulfill my dreams. During our romance.
We often met the garden in the garden. โอเค ไม่น่าจะมีอะไร น่าจะแค่ย้อนให้เราดูเฉยๆ อันนี้ก็คือที่
The subject handled the experiment very well.
เราเจอ ที่โรงพยาบาลนะ
Very well.
อันนี้ก็เหมือนกัน Fortune Teller ห้องนู้น มีห้องอีกไหม ที่นี่คืออะไรอ่ะ เหมือนเป็นศาล อุ๊ย
I hereby open the trial against Edward about Susan Dowell and I hereby open the trial against Edward.
น่าจะพูดถึงเอ็ดเวิร์ดกับซูซาน แล้วเราต้องไปที่ไหนต่อ ตรงนี้เหรอ ไปไม่ได้ หรือมันจะมีอะไรให้เราเก็บไหม อ๋อ ประตู คุก เหมือนเราอยู่ในคุก ที่เปิดออกไปไม่ได้ อะ ได้แล้ว ผนังกับหน้าประตูห้องนู้นจะมีรอยเลือด เป็นรอยมือนะ เดี๋ยวลองเปิดประตูนู้นก่อนดีกว่า โอเค เปิดไม่ได้ ห้องนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้ ห้องนี้มีโทรศัพท์ ห้องนี้มีเตียง ห้องนี้มีอะไร เหมือนเป็นห้องทำการสืบสวนสอบสวนสักอย่างหนึ่งนะ กับ In case in the in the case of the murder of Susan Dowell and Theodore Dowell เหมือนเป็นการสืบสวนสอบสวน เอ็ดเวิร์ด ในฐานะผู้ต้องหาฆาตกรรมซูซานโดเวลกับธีโอดอร์โดเวลนะคะ ก็คาดว่านี้น่าจะเป็นห้องสืบสวนสอบสวนอะไร งั้นเราตรงไปก่อนดีกว่า อันนี้เป็นห้องเก็บแฟ้มเก็บเอกสาร ทำไมถึงมีรูปภาพอันนี้ได้ อุ้ยมันคือห้องอะไรอ่ะ อ๋อ มันคือประตูทางออก ทำไมเสียงเพลงเงียบไปแล้วอ่ะ มีเสียงแตรด้วย มีเสียงรถด้านนอก อุ้ยอุ้ย
Good. So maybe you would tell us about your authorial therapy. What do you think, Mister Dow? Can you hear me? It's better now, isn't it? So, can we continue? Great. Did you know that Susan Dow was pregnant?
เขาถามประมาณว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าซูซานโดเวลเนี่ยกำลังตั้งครรภ์ นี่คืออะไรอ่ะ เขาบอกว่าจอห์น เอ่อ อะไรอ่ะ เขาซ่อนกุญแจไว้ในที่ที่ปลอดภัย อย่าบอกอะไรเกี่ยวกับเขานะ ห้ามบอกทุกๆอย่างเกี่ยวกับเขา อะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค เหมือนจะเป็นกุญแจที่สามารถเปิดตู้นี้ได้นะ งั้นเราก็ต้องไปหากุญแจ เมื่อกี้เราไปทางนี้ งั้นเราก็ต้องไปทางนี้ เราลืมไปว่าเราวิ่งได้แล้ว หึ สตีเฟนโดเวล โอเค เป็นสำนวนเอกสารสำหรับตำรวจ อันนี้ก็เปิดไม่ได้ อะ อันนี้คืออะไรอ่ะ กุญแจแบบใหม่เหรอ ห้องนี้มีอะไรให้เราหาบ้าง มันจะไม่มีอะไรเลยนะ หึ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อันนี้เก็บได้นะ ถ้าเดาไม่ผิด น่าจะเป็นอักษรมอส ก็คือเราต้องฟังเสียง เพื่อหาตัวเลข ไว้เปิดกุญแจดอกนั้นเหรอ ลองดูอีกรอบดีกว่า ไม่เข้าใจอีกสักรอบ เอาใหม่ ตึ๊ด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 เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่า ได้ตัวเลขมาเป็นสามสองเจ็ด เดี๋ยวมาลองดูดีกว่าว่ามันจะเปิดได้หรือเปล่า อ้าว สาม สอง เจ็ด สาม สอง เจ็ด อีได้ด้วย ข้างในจะมีอะไรนะ มีกุญแจ เอาไปเปิดตู้นั้นแน่ๆเลย ประตูนี้เปิดได้ไหม ลองดู ไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเราเอากุญแจไปเปิดตู้นู้นก่อนดีกว่า ห้องนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ เมื่อกี้เข้าไปห้องไหนนะ ห้องนี้แน่เลย อ่า นี่ไง มันคืออะไรอ่ะ คัตเอาท์ เสียงโทรศัพท์อีกแล้วอ่ะ อยู่ไหนนะ ในห้อง ห้องนี้ อุ้ย ทำไมเป็นอย่างเงี้ย คืออะไรอ่ะ อ๋อ เข้าผิด
Listen, Bowman, give me some creeps, Doctor. I won't manage alone.
ฉันต้องการจัดการคนเดียว แล้วเรามาอยู่ที่ไหนอีกแล้วเนี่ย ทำไมเกมนี้มันมีหลายที่จัง อันนี้เหมือนเราจะมาอยู่ที่ศาล มีหนังสือพิมพ์ อุ้ย อุ้ย
I hereby open the trial against Edward about Susan Dowell and Theodore Dowell's murder. Do the prosecutor and counsel wish to say anything before the trial is started?
I would like to enclose the report about my client's insanity to the evidence, as well as recordings made by Doctor Dowell during the therapy.
ทำไมหน้ากากอีกาถึงนั่งอยู่ บนศาล ล่ะ
Mister Edward, could you tell us about the relation that was between you and Missus Susan Dow, Doctor Stephen Dow's wife, that tried to cure you? I would like to enclose documents from Susan Dow's autopsy to the evidence.
เหมือนอันนี้เขาจะย้อนให้เราดูนะคะว่าการสืบสวนสอบสวนในศาลเนี่ย
Basing on these, Your Honor, as well as the jury can get to know that the victim was pregnant with the defendant.
เป็นยังไง กลับมายังเหตุการณ์ปกติ ประตูตรงนู้นเราสามารถเข้าไปได้ไหม ไม่ได้ อุ้ย
I open the trial against Stephen Dowell about malpractice against Edward that caused Susan and Theodore Dowell's death. Do the prosecutor and counsel wish to say anything before the trial is started?
My client, as a doctor, always takes care about patients' welfare. In the enclosed evidence, Your Honor may read about many difficult cases that have been cured by the defendant. He was trying to cure his protege at any cost to ease the pain.
I would like to enclose to the evidence the description of one therapy conducted by the defendant, which, as we can read, also finished with a failure. The girl, with similar illness like Edward, who under the influence of the therapy made suicide.
And did the defendant realize that his wife was pregnant, not with him, but with Edward?
ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรนะเมื่อกี้ แต่เหมือนตอนสุดท้ายอ่ะ เขาจะบอกว่าซูซานอ่ะ เหมือนท้องกับเอ็ดวาร์ด เสียงโทรศัพท์อีกแล้วอ่ะ โทรศัพท์นี่ก็ย้ายที่บ่อยเหลือเกิน สายโดนตัดไปอีกแล้ว และเราก็มาอยู่ที่ ไหนก็ไม่รู้ มีอะไรให้เราเก็บได้บ้าง
Stephen, can I see you in my office?
เขาบอกว่าสตีเฟน ฉันไปเจอคุณที่ออฟฟิศได้ไหม ห้องของเขาได้ไหม ไหนล่ะ ไม่ใช่ห้องนี้ ที่นี่คือที่ไหนอ่ะ ที่ทำงานเหรอ อ่ะ ห้องนี้เปิดได้ แต่ไม่น่าจะมีอะไรให้เราเก็บได้เลยนะ อืม อันนี้เป็นหน้าหนังสือพิมพ์นะคะ ที่มีเศษชิ้นส่วนต่างๆที่เราเจอกันมาใน ใน part ก่อนๆ ที่มันอยู่กัน ครบแล้ว
How are you feeling today? Everything's okay? I think it's time to show you something. Let's go to the next room.
เขาบอกว่า
Have a seat and make yourself comfortable.
เขาบอกว่าเขามีอะไรบางอย่างที่จะโชว์ให้เราเห็นนะ ให้เราเข้าห้องต่อไปแล้วก็ทำใจให้สบายๆ ทำตัวให้สบายๆ ทำได้ไหม ไม่น่าจะทำได้ ทำใจก่อน ฮึบ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะ แล้วเขาจะให้เราดูอะไร
Our relationship started to pass away suddenly. Stephen treated me like a lodger, unwanted person, with whom he lived because he was kind of interest.
คิดว่าคนนี้น่าจะเป็น ภรรยา
And I, I started to live on memories and projections that were so beautiful in my head, so perfect.
ชื่ออะไรนะจำไม่ ได้
Stephen was in them like years before, like when we moved into our new house and we planned to make a big garden only for us. These memories made me stronger, helped me to survive and wait for tomorrow with hope. First time, I thought that maybe I'm only dreaming, or the projections about him became ridiculously strong. He came to me like before, smiling, happy, with sparkles in his eyes. Similar situations repeated in the next weeks, and I,
เหมือนในฟิล์มที่เขา โชว์ให้เรา
instead of looking for their source,
ดูเนี่ย จะ เป็นผู้หญิงคน
was waiting till my loving Stephen came back just for a while,
หนึ่งกำลังบรรยาย ต่างๆเกี่ยวกับ
to feel like before,
หมอสตีเฟนนะ คะ
like years ago.
แล้วก็
At the beginning of our relationship, Stephen often told me about interesting things from the psychology ward.
ภาพมัน ตัดไปตัดมาให้เราดูในด่านที่เราไปมา
During his studies, he met with the case of a patient with multiple personalities.
แล้ว ในห้องที่เรา ไปมาใน
I remember well this case because it seemed to be very exciting.
สิ่งที่เราเจอมา
So many different personalities in one body that differ in I Q, beliefs, talents, and even visual acuity. I hid my husband's illness to meet with Eddie, his second personality, to feel happy just for a while, to fulfill my dreams. During our romance, we often met in the garden. Today, I again talked with Eddie. He is in very bad condition. Stephen's therapy started to even scare him, he says. He must make terrible things to be cured and finally take a breath. <sighs> As a last resort, I will send this recording to Abraham.
เหมือนผู้หญิงเนี่ยเขาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหมอสตีเฟนตัวเขาแล้วก็เอ็ดวาร์ดแล้วก็พยายามที่จะส่งฟิล์มอันเนี้ยไปให้อับราฮัมนะคะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเพื่อนของหมอเนี่ยแหละ โอเค เหมือนในห้องนี้จะไม่มีอะไรแล้วนะ ทุกคนรู้สึกไหมว่าพอเปิดประตูไปแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนไป ใช่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลย ประตูอยู่ข้างบน ตอนนี้ย้อนกลับมาอยู่ข้างล่างละ มันจะมีเลขห้องหนึ่งสี่ศูนย์แปด ไม่สามารถเดินเข้าไปได้นะ เฮ้ย บนเก้าอี้มีอะไร เป็ด ทุกอย่างมันบิดเบี้ยวไปหมด ที่นี่คือที่ไหนอะ หุบเขา เราก็ย้อนกลับมาที่บ้าน มีเสียงเด็กด้วยอะ ห้องนี้เปิดได้ห้องเดียว มีตุ๊กตาหมีร่วงลงมาจากบนเพดาน ทุกอย่างในห้องเริ่มบิดเบี้ยวอีกแล้ว กลับมาที่สวน เปิดประตูออกไป เปิดไม่ได้ อุ้ย เดี๋ยวนะ แล้วเราต้องไปทางไหนอะ ไปไม่ได้สักทางเลยอะ เอ๊ะเหมือนมีคนเปิดให้เราละ อุ้ยทุกๆอย่างมันมืดไปหมดเลย โอ๊ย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 เราต้องเดินต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม เหมือนครั้งนี้จะวิ่งไม่ได้แล้วนะ เดินได้อย่างเดียว อุ้ย
My beloved heart
ใครอ่ะ
is closed now.
อุ้ย
He won't let me out. I won't get out.
ข้างล่างจะเป็นอะไร
It doesn't feel like home anymore. But I will stay in here,
ฮะ
in those walls.
จบแล้ว ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกม Rise of Insanity ถ้าให้คะแนนความน่ากลัวเต็ม ห้า เนี่ย ให้อยู่ที่ สี่ คะแนนเลย เพราะว่ามี jump scare เนี่ยเยอะมากๆ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนมีคำติชมใดๆเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.